สวัสดีครับรถตู้เข้าใหม่นะครับเป็นรถตู้นะครับหน้าสั้นปี 18 แต่ง VIP ด้านในมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้บอกเลยว่าได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับรถหน่วยงานปศูนย์อีกแล้วนะครับตอนนี้รถตู้เรานะครับเข้ามารัวๆเลยนะครับประมาณ 60-70 คันแล้วนะครับบอกเลยว่าก่อนสิ้นปีราคาขึ้นแน่นอนนะครับตอนนี้เป็นนาทีทองที่นะครับน่าซื้อรถตู้นะครับน่าซื้อไปใช้นะครับและรถตู้ต้องเป็นรถตู้เกรด A สวยๆแบบนี้ด้วยนะครับมาดูกันนะครับว่าสวยคุ้มค่าไหนน่าใช้แค่ไหนนะครับรถตู้ใช้งานวิ่งงานนะหาเงินนะครับผ่อนแค่ 15,000นะต่อเดือนแต่หาเงินได้เดือนละ 50,000 60,000นะครับนี่ครับรถตู้สวยๆแบบนี้นะครับ รถตู้คันนี้ไปบอกก่อนเลยว่าเป็นรถตู้นะครับเดิมจากโรงงานปี 18 นะครับแต่ว่ามีการไปทำใหม่นะครับมีการบิ้วด้านในใหม่นะครับคันนี้บิ้วใหม่นะครับก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับตัวนี้ได้ตัวรถโฉมหน้าโฉมตาปี 18โฉมไม่ได้ change นะครับกระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้นนะครับมาพร้อมกับตัวรถสีเดิมสีบรอนซ์เงินสภาพเดิมนะครับไฟหน้าเรียกว่าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ กระจกรอบคันต่างๆเนี่ยได้สภาพเดิมนะครับกระจกเดิมของโรงงานนะครับแล้วก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับรถสภาพเพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับสภาพเพิ่งเข้านะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูรายละเอียดรอบรถนะครับส่วนตัวแม็กนะครับตัวนี้จะมีการทำแม็กมาจะเป็นแม็กสีบรอนซ์เงินนะครับเดี๋ยวเอาไปเก็บรายละเอียดให้นะครับแม็กเดี๋ยวไปขัดเงาให้นะบอกเลยสภาพสวยกว่านี้แน่นอนนะครับรถคันนี้แต่งทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะครับสภาพเดิมนะครับรถสวยตรงปกเลยบอกเลยว่าน่าใช้นะครับ ดอกยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับดอกยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับ ยางขนาด 215/70 ขอบ 15 นะครับขอบ 15 ยางปี 23 นะครับยางได้ของปี 23 เลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับแล้วก็โครงสร้างรถได้สภาพเดิมนะครับกระจกเดิมโตโยต้าเห็นไหมครับเปิดดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับนี่สีนะครับ layer 3 ชั้นเท่ากันหมด ความละเอียดเม็ดสีเท่ากันนะครับโครงสร้างนะครับได้เดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับเม็ดอาร์สปอตเห็นไหมครับเดิมทุกเม็ดทุกจุดนะครับนี่แบบนี้เอาไปใช้งานกันนะครับพี่คนไหนนะครับหารถใช้งานสักคันนะครับนี่เลยผมแนะนำรถตู้คันนี้เลยนะครับ รถตู้ใช้งานนะครับบอกเลยว่าใช้งานได้ยาวๆแบบนี้นะครับสภาพสวยด้านใน built-in มาใหม่นะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับปกติจะเป็นพวกเบาะจะเป็นสีเทาๆใช่ไหม แต่นี้ทำเป็นสีเบจโทนสว่างนะครับด้านหน้าทำมาใหม่นะครับติดจอมาให้ครบด้วย นะครับแล้วก็จะบอกว่าแอร์แบ็กก็มีให้ซ้ายก็ครบเรียบร้อยนะครับ มีให้ครบแล้วดูด้านในนะครับสวยหรูน่าใช้นะครับสีโทนสว่างนะครับสภาพสวยกริบเลย บันไดตรงนี้ก็จะมีไฟขอเป็นไฟ ของส่องสว่างเนาะนี่ครับมีครบใช้ได้ปกตินะครับแล้วก็ ตัวนี้จะมีพวกแม่แรงอยู่ด้านในนะครับมีครบ body เดิมนะครับ body เดิมเลยนะครับเดี๋ยวล้างสปาอีกหนึ่งรอบนะครับอันนี้คือสภาพเพิ่งเข้านะครับเบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะปรับเลื่อนหน้าหลังได้นะครับเป็นเบาะ VIP นะครับ เบาะหนัง3แถว VIP นะครับสวยโปร่งสว่างน่าใช้นะครับหลังคาติดเครื่องเสียงมาให้นะครับ4ดอกแล้วก็มีแอร์นะครับที่ติดตั้งมาครบนะครับกรุมาด้วยหนังนะครับสภาพกริบๆเลยนะครับหนังกรุนุ่มบุนุ่มเนาะ มีกล้องให้ครบเลยม่านนะครับก็เป็นโทนสว่างนะครับเป็นม่านสีชมพูเนาะเรียกว่าสวยเลยนะครับ รถสวยนะครับน่านั่งน่าใช้มากนะครับเป็นเบาะหนังโอ้บอกเลยเป้ยังชอบเลยนะครับส่วนตัวผมเห็นยังชอบบอกเลยเฮ้ยสวยอ่ะปี18ด้วยนะครับและราคาดีนะครับ 829,000 เท่านั้นนะครับ 829,000 นะครับด้านในหรูหราน่าใช้นะครับ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะมีจอมีกล้องให้ครบเลยนะครับ มีจอมีกล้องให้ครบแล้วก็มีจอพิเศษตรงนี้อีกนะครับนี่ปึ๊บเปิดมานะครับมีจอให้อีกนะครับตรงนี้เดี๋ยวสตาร์ทรถนะครับมีพวกเครื่องเล่นนะครับจะต่อจากนู่นมาเนาะ FM AM ดูหนังได้หมดเลยนะครับรถสวยตรงปกแน่นอนนะครับใครหารถตู้อยู่นะแนะนำนะครับกดติดตามช่องเป้ไว้แล้วก็ดูให้จบนะครับบอกเลยว่าเป้มีของแถมให้คุ้มๆเลยนะครับ คันนี้สวยน่าใช้นะครับสวยจริงน่าใช้จริงนะครับ คราวนี้นะครับด้านในสวยแล้วนะครับนี่ดูนะครับสวยจริงนะครับเป้ยังชอบเองเลยนะครับ เรียกว่า built-in ด้านในมาอย่างสวยอย่างงามนะครับโครงสร้างได้เดิมนะครับโครงสร้างได้เดิมๆเลยนะครับ สีสันผิวพรรณรถนะครับสภาพเดิมนะครับนี่สภาพเดิมด้านท้ายนะครับก็เดิมไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นนะ ไม่มีชนนะครับรถสภาพสวยนะครับ เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยนะครับ เปิดดูนะครับ ด้านในนะครับ ขอบต่างๆนะนี่ได้เดิมๆไหมครับขอบด้านท้ายได้เดิมเมโนเวทอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ สีสันผิวพรรณรถนะสภาพเดิมไฟท้ายก็เดิมของแท้โคโตของแท้นะครับเม็ดอาร์คสปอตนะครับนี่สวยๆเลยซีซิลิโคนสภาพเดิมสวยกริบนะครับมีโช้คค้ำให้ครบๆนะครับเมโนเวทอาร์คโครงสร้างสภาพเดิมสวยเลยนะครับใครหาอยู่นะครับแนะนำว่าไม่ควรพลาดนะครับติดต่อหาไปได้นะครับ 0947894848 นะครับเม็ดอาร์คโครงสร้างสภาพเดิมนะครับมองจากหลังไปหน้าเป็นไงครับสภาพเป็นไงสวยไหม สวยมากนะครับและบอกเลยว่าบิวด้านในมาใหม่อย่างสวยนะครับ ได้ไปคือคุ้มนะครับเกียร์ออโต้ด้วย 829,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 บาทนะครับ รถสวยน่าใช้นะครับโครงสร้างเดิมแท้ไม่มีชนนะครับ ใต้ท้องก็เดิมนะครับยางอะไหล่ใหม่กริบนะครับช่วงล่างหนึบๆมาดูนะขอบต่างๆนะครับนี่ขอบฝาประตูต่างๆได้เดิมจากโรงงานเห็นไหมครับ เดิมๆนะครับท้ายเดิมหมดเลยเห็นไหมครับนี่ ซีลซิลิโคนเดิมท้ายเดิมไม่มีชนนะครับท้ายเดิมๆรถเดิมนะ ใครชอบรถตู้นะครับใครหารถตู้อยู่ใช้งานนะครับเอาไว้ใช้งานวิ่งงานแบบนี้นะครับไม่ต้องไปบิ้วใหม่ไม่ต้องไปสร้างไม่ต้องไป แต่ง VIP 3 เดือน 4 เดือนกว่าจะได้รถนะครับไม่ต้องเลยคันนี้แต่งให้ครบแล้วนะครับแต่งให้ครบแล้วนะครับ สีสันมีคนลบรอบนะกระจกสไลด์นะครับนี่ยังเดิมๆเลยเห็นไหมนี่เดิมๆนะครับโตโยต้านะครับสปอตเป็นอาร์คโครงสร้างก็เดิมเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ไว้ดูนะครับเวลาพวกนี้ถ้ามันรถชนมามันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ถ้ารถชนมาจะไม่ใช่แบบนี้นะครับเป็นอาร์คมันจะหายไปนะครับถ้าชนหนักนะ แต่ของเป้บอกเลยว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักอยู่แล้วนะครับ ด้านในนะครับนี่ ซีลต่างๆนะครับดูนะซีลฝาประตูสภาพเดิมนะครับซีลเดิมสภาพเดิมนะครับโครงสร้างได้เดิม แล้วก็ตัวกระจกนะได้สภาพเดิมเหมือนกันนะครับ ม่านนะครับตรงนี้เป็นม่านบังแดดเนาะก็มีครบสีชมพูสวยด้วยนะครับสวยเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมนะครับขอบก็เดิมนะครับนี่ขอบเดิมเช่นกันนะครับสวยซื้อได้นะครับรถตู้คันนี้ราคาดีด้วยนะปี18 829,000เองนะครับโทนสว่างด้านในสวยเลยนะครับมีจอให้ครบนะครับกระจกปรับไฟฟ้าได้นะครับปรับไฟฟ้าได้เดี๋ยวเป้พาไปดูห้องฝาหน้าเครื่องด้วยว่าชนหรือเปล่านะครับมา คราวนี้เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเนาะ จะให้ดูในเรื่องของ ตัวเลขไมล์แล้วก็ เครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวลองให้ดูเลยนะครับ คราวนี้เรามาต่อกันนะครับมาสตาร์ทรถเลย สตาร์ทรถนะครับมาเลขไมล์คันนี้รถหน่วยงานเนาะก็มา148,000ก็กลางๆนะครับไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะ แล้วก็ออปชั่นที่ได้คันนี้นะบอกเลยว่ามีแต่งนะครับเครื่องเสียงของ Pioneer มาให้นะครับนี่จอ touch screen ด้วยนะครับแอปต่างๆเล่นได้หมดเนาะบลูทูธ AV Navigator ก็มีให้นะครับ พระเจ้ามีให้ด้วยนะครับระบบ Navigator นำทางครบๆเลยนะครับตรงนี้เป็นสวิตช์นะครับสวิตช์ของพวกจอนะนี่สวิตช์จอพวกนี้นะครับ มีจอให้ครบเลยเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันไปเดี๋ยวไปดูนะครับ บอกเลยนะครับว่ามีออปชั่นให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าเครื่องเดี๋ยวพาดูนะครับให้ดูก่อนนะครับว่าตรงนี้เขามี จอหนังให้ดูนะครับนี่เห็นไหม Photo Music นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมต่อให้ HDMI ต่างๆได้ครบเลยนะครับ มีให้ครบเลยดูตรงหนังได้นะครับ โครงเสียงมีให้ครบนะครับระบบไฟต่างๆก็ใช้งานได้ปกตินะครับนี่เห็นไหม ไฟใช้ปกตินะครับเครื่องเสียงก็พอแล้ว4ดอกก็ฟังแบบคาร้องคำเกตได้สบายแล้วแบบนี้นะครับใครหารถตู้ใช้งานอยู่นะคันนี้น่าเป็นตัวเลือกเลยนะครับสวยนะครับสวยเลยสวยจริงนะครับสวยทุกคันเลยบอกเลยนะเพราะบิวมาใหม่นะครับบิวด้านในมาใหม่อย่างสวยนะครับแล้วดูโครงสร้างรถนะครับนี่สภาพเดิมๆนะครับ โครงคานหน้าต่างๆแม้เดิมๆหัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขายเลยเห็นไหมครับ ได้เดิมสภาพโรงงานนะครับนี่หัวน็อตเดิมนะครับเดิมๆซีลเดิมนะครับบอดี้เดิมตัวถังพงความน้ำนะครับนี่ข้างหน้าก็เดิมนะครับตาปั๊มรอยมาร์กอยู่ครบๆเลยเห็นไหมครับ 829,000นะครับซื้อสดก็ได้จ่ายไฟก็ได้รถปี18นะภาษีพรบต่อให้ครบนะครับต่อให้ครบเลยนะครับด้านในบิ้วมาอย่างสวยน่าใช้เครื่องแน่นเครื่องฟิตด้วยและดูนะครับดีไซน์สวยมากน่าใช้ใครหาอยู่นะครับติดต่อหาไปได้นะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย 0947894848 นะครับเอกสารอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับใครหาอยู่นะทักหาเป้โทรหาเป้ได้เลยนะครับภาษีพรบไม่มีขาดต่อให้ครบๆนะครับนี่ ปีหนึ่งภาษีปีละ1,900เองนะครับถูกกว่ารถกระบะอีกนะครับนี่ เห็นไหมครับ คันนี้นะครับ มาจากอาคารภูมินมักกะสันนะครับ รถนะครับที่มาที่ไปชัดเจนตรวจสอบได้นะครับนี่เห็นไหมเอกสารมีให้ครบนะครับรถตู้นะครับอยากซื้อนะครับติดต่อหาไปได้นะครับรถตู้เกรด A แบบนี้นะครับโทรมาเลย 0947894848 นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พาดูรถตู้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับขอปิดนิดนึงนะ ดีไซน์สวยน่าใช้นะครับตกแต่ง VIP ให้ครบๆแบบนี้นะครับ 829,000 เท่านั้นนะครับผ่อนประมาณ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทนะครับสวยๆแบบนี้กล้องหลังมีให้ครบนะครับใครสนใจรถตู้นะครับติดต่อหาไปเลย 0947894848 นะครับรถตู้แต่ง V ทรงแม็กให้เรียบร้อยนะครับสวยน่าใช้ปี 18 ด้วยวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะอย่าลืมนะทักมาโทรมาเลยนะครับออกได้ทุกนะครับทุกจังหวัดเลยนะครับไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านนะครับจะเหนือจะใต้ออกได้หมดเลยวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ดูจนจบนะครับขอตัวนะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าจะเป็นรถตู้คันไหนรอติดตามไปเลยอย่าพลาดเด็ดขาด